ที่อ้ายจะคอย take care รักน้องนะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
เสียงใช่ว่าโอ้ยมันบรรเทาก็บอกพี่ใช่ใช่มัน
มาทำบุญขอของเขาเป็นจังไหนกาสิฮักแม่เจ้าของเขาบ่ต้องมีใจหลงฮักกะห้างบ่ป้าขอเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม อันนี้เกียรติจะปล่อยมือใจไอ้นี้เต็มใจเสียเรื่องลูก ถึงต้องบ่หัน รักในที่ห้าง ตามหัก
ขอเสียงหน่อย
แล้วก็ได้ยินข่าวน้อง
เอาเตรียมตัวเตรียมตัว
ว่าจะเป็นแม่นางสองผัวเจ้าถิ่นผัวเจ้ายา ลานางเอ๋ยอ้ายสิให้สาขา
หลังจากพระป่าครบสามรอบแล้วพี่น้องใจเย็นๆนะครับเด้อใจเย็นๆ
ผัวเจ้าขอรับ กันอยู่ มันบ่ตีได้ มาอย่างนอกถึงเจ้า
เอ้ย
ย่านทรมาน
ครับขอเอฟซีนะครับเนาะที่ส่งปุริท่านมาครับให้แม่ผู้เฮากับการป่วยท่านนะครับย่ำบุญย่ำงานนะครับก็ขอให้สุขๆมันมาด้วยครับเด้อพี่น้องพี่น้องพี่เอ้ย
เดี๋ยวดูลาว่าเป็นห้างสองไอ้นี้หัวจอ มอง เจ้า คิดมี เกิดอยู่ทรมานคิดสงสาร
มะยัง ภันเต Visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ
เปิดเสียง
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
ว่าซั่นว่าก็ขอให้เงิน 12 ล้านเด้อสร้างเสยเด้อ จักหน่อยยิ้มสิลงไปหา จักหน่อยยิ้มสิลงไปหาอยู่เด้อครับเด้อ ครับ ได้ยอดผ้าป่าแล้วครับ เดี๋ยวยิ้มสิลงไปหาครับ อันนี้พาไปติดตามความฝันของช่างเสยนะครับเด้อ ฝันว่าได้สามตัวแดงจึ่งเกิ่งว่าปู่วีครับ นำไปบอกฮอดบ้าน ก็รอติดตาม ผู้ใดบ่ติดตามไว้ครับ บ่ได้นะครับเด้อ ครับ ได้ยอดผ้าป่าก่อน เดี๋ยวพาแต่งตัวลงเฮ็ดคลิปครับ ครับ กำลังนับยอดนะครับเนาะ ครับ ครับ รอลุ้นนะครับเด้อ สวัสดีครับ ท่านครับ ยอดผ้าป่าครับ งวดที่ผ่านมา ศูนย์ทั้งไทยสามตัวเลยเนาะ 212 12 แม่นบ่ ครับ ครับ พร้อมแล้วครับ พร้อม ได้ก่อน
117 199
หนึ่งสองตัว 117 199
ลงท้าย 99
งวดนี้มันออก 66 ครับ งวดนี้มันสิออก 99 ครับบัดนี้ อ้าว พี่น้อง หันหัวขึ้นหัวลง อย่าลืมเด้อ มื้อนี้แม่ครูรับยอดไปถวายปู่เวสสุวรรณก่อนครับ กลับไปกลับมาอยู่
9779 แล้วกลับไปกลับมา
นี่ โอ้ย มันตีได้คนเนาะ
เลขรถ
หกตัวนี่คือเลข
เลขรถ
ได้ก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับ ครับ ยอดผ้าป่าก็ได้แล้วเนาะครับเนาะ 117 199 ครับผม เป็นยอดผ้าป่าวัดปู่เททองหรือว่าวัดป่าบ้านเมิดครับ สำหรับได้ยอดผ้าป่าแล้วครับ มื้อนี้ครับ อยู่ศาลปู่ลี ปู่บ่ลงนะครับเด้อ ครับ ปู่สิไปหอครับ เพราะว่าจะไปรับปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศครับ จะนำขึ้นถวายปู่ให้ครับผม สำหรับ FC ที่ฝากปัจจัยแอดยิมให้ต่อยอดครับ อยู่เทิงผ้าป่าของ FC ไต้หวันเนาะครับ แอดยิมได้ต่อให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเด้อ ของคุณจิตตะไซครับ ก็ขอให้โชคๆ มั่นๆ ร่ำๆ รวยๆ
จิรนันท์ค่ะ
จิตตนันท์บ่ครับ จิตตนันท์เนาะครับเนาะ จิตตะไซ จิตตนันท์ครับผม
โอ้
อยู่ไต้หวันล่ะครับ แอดยิมก็จำชื่อเพิ่นบ่ค่อยได้ปานใดครับ กันนั้นก็คอมเมนต์มาทางหน้าไอ้คลิปเลยครับ เพราะว่าแอดยิมก็ต่อยอดให้แล้วครับ ก็ถวายล้านหนึ่งก็ขอให้ได้ 12 ล้านครับพี่น้อง ให้โชคๆ มั่นๆ ร่ำๆ รวยๆ นำกันครับ ฟังดีๆ พิจารณาคักๆ ครับ ทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัล อีกจักหน่อยครับ ขอให้ช่างเสยเพิ่นพร้อมแล้ว เดี๋ยวแอดยิมสิไปทำคลิปครับ ช่างเสยให้นะครับ ว่าช่างเสยครับ เพิ่นฝันว่าปู่ลีครับ ไปบอกตัวเลขสามตัวแดงจึ่งขึ่งฮอดบ้านตัวใดครับ FC FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับเพราะว่า ตัวเลขแอดยิมฮู้จักกันละแต่ว่าแอดยิมก็อยากให้ฟังครับฟังจากตัวของที่เจ้าของที่เพิ่นฝันเองครับว่าสร้างเสยเพิ่นสิฝันได้ตัวใดครับก็ติดตามไปพร้อมกับถือเลข ครับไปเบิ่งไปพระที่ พ่อหำเล่า ถวายครับเป็นการส่วนตัวนะครับเนาะครับผมไปเบิ่งว่าสร้างเสยเพิ่นติดตั้งไว้อยู่หม่องใดครับ
เด็กกล้องใช้ธูปไปเลย กล้องใช้ธูป
โอ้
น้ำแตกหมดแล้ว
ครับเกียยุกีเพิ่นจะเฮ็ดหยังบุครับวนๆเฟียๆอ้อมองค์ปู่เวสสุวรรณอยู่ครับมาขอโชคอีกทีครับ โอ้คุณตาเพิ่นมานั่งเพิ่นสร้างเสยเพิ่นนั่งสวัสดีครับคุณตาสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ครับ โอ้คุณตากับบิดามาแต่ไสนี่ มาจากบ้านไหน
บ้านแม่จอย
บ้านคุณแม่จอยไข่มดแดงครับบ้านคุณแม่จอยไข่มดแดงโชคหมานบ่อีพ่อเมื่อกี้นี่ บ่โชคประมาณติ ครับ โชคประมาณ
ใช่นี่บอกใช่พระนี่บอก ผมกำลัง
ครับเป็นบรรยากาศนะครับรอสั่งเสยจังหน่อยครับรอสั่งเสยจังหน่อยนะครับเดี๋ยวสั่งเสยเพิ่นก็มาอันนี้เป็นแดนนรกนะครับเด้อเป็นแดนนรกครับเป็นแดนนรกครับ ทั้งหมดได้จักหลุมแล้วสร้าง
ได้8แล้วครับ
ได้8
ครับผม
ปูคือว่า18บัดนี้ ปูคือว่า18หลุมครับเว้าไปเว้ามารอแต่คุณแม่จอยลบไปลบมานี่ละครับ เฮ้ย ไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวหนึงไว้ผัดเว้าตัวหนึงผัดว่า ครับพี่นก ครับเอาดีๆรอๆครับ FC ที่รอคอยหลายมือแล้วครับมื้อนี้สร้างเสยเพิ่นถือเลขเด้ถือหวยรัฐบาลไทยครับป้ามาถือรถ